กุมารพ่วงเพชรหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยนะครับ องค์นี้ขนาด 3 นิ้วนะครับ รุ่นรวยมหาเศรษฐีจัดสร้าง นะฮะเมื่อปี 2542 นะครับนะฮะองค์นี้เป็นเนื้อทองผสมชนวนเก่า นะฮะจัดสร้าง 999 องค์นะฮะมีโค้ดมีเลขกำกับทุกองค์นะฮะองค์นี้ นะฮะหมายเลขนะครับองค์นี้หมายเลข628นะครับ สวยๆผิวเดิมๆมีต่อโค้ดตอกเลขนะฮะสร้างน้อยนะฮะสร้างแค่ 999 องค์เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอนะครับหายากส่วนใต้ฐานก็จะบรรจุผงรวยมหาเศรษฐีปัทวีธาตุนะฮะใต้ฐานสวยๆเลย นะฮะใครสนใจนะครับองค์นี้เดิมๆมีพลอยติดอยู่ด้วยเดิมๆผิวเดิมๆหายาก นะราคาไม่แพงแบ่งปันนะฮะโทรมาสอบถามได้เลยสายตรงนะ 088-789-4956 หรือจะทักมา Facebook ธงชัยบุรีรัมย์ก็ได้นะครับ นะฮะหรือว่าท่านใดมีอยากจะปล่อยอยากจะขายนะฮะทักมาได้เลยนะฮะทางร้านเรารับเช่าตลอดเลยนะแบบนี้ นะครับหรือว่าท่านใดสนใจอยากไปบูชาที่ร้านเราก็มีนะองค์นี้สอบถามมาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ